บัดนี้เป็นครั้งที่40ตรงกับวันที่19าธันวาคม2 5 6พรข้าพเจ้าเนปุลิมจงวัชราพรขอเป่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระคำบัติเถระเจ้าองค์หลวงปู่สํมเร็จรุ่นหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเจว,วาดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนานในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระอน,นาไตาคุณ อุบาอาจารย์และเทพเทวด,ดาทั้งหลายโปรดจงบรันรดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาทยายมนต่อไป <c oughs> บสทสวดชุมนุมเทวดาสม,มันตาจาัก,กาวาเลสุอัตราคันชันตุเทวตาสัทธรรมมุนิราชะสุสนันตุสัขโมขาทาังสักเคกาเมตารูเปคิลิสิขาราตเตจันตลิเคมิมาเนทีเปรักเทจะคา,ามจาีจารุวะจารุวะ นะคาหานเคหะวัตุไมเหเคเตภุมมาจะยันตุเทวาชรธรรมวิสเมียาคะคันทัพนาคาทิตตันตาสันติเกยังมุนิวาราวาจันังสัทวาเมสุนันตุธรรมมสวนาการโออญมพัทันตาธรรมมสวนาการโออญมพัทันตาธรรมมสวนาการโออญมพัทันตาบทสวดนามการสิทธิคาถานาโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสาระนังอัญยังภูโทเมสาระนังวลังเอเตนะสัจาวเชนะสติเมโหตุสัพพธานัตถิเมสาระนังอัญยังธรรมโมเมสาระนังวลังเอเตนะสัจาวเชนะสติเมโหตุสัพพธานัตถิเมสาระนังอัญยังสังโฆเมสาระนังวลังเอเตนะสัจาวเชนะสติเมโหตุสัพพธา บวสวดมหากานุนิโกนาโถติอาทิกาคาถามหากานุนิโกนาโถอัธยาสพปณนีนางปูเรตวาปรามีสพปตโตสัมพุทธิมุตตมังเอเตนะสจวเชนะมาโหตุสปุปัตถวามหากานุนิโกนาโถอิตายสพปณนีนางปูเรตวาปรมีสพปตโตสัมพุทธิมุตตมัง เอเตนะสจวเชนะมโหตุสพุปัตะวามหากรุนิกโกนาโทสุขายะสภปนินังปูเลตวาปรมีสภปโตสัมโพธิมุตมังเอเตนะสจวเชนะมโหตุสพุปตะวาบทสดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภะคะวาสเกสุวิหารติกกปิลวัตถุสมิมหาวันเนมหาตาภิขุสังเขนะสติงปัจมเตหิภิขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิจัสหิจโลกัจาโตหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหุนติ พระขวันตังทัศนายะพิคุสังคัญจะอัตฐโคตุนนังสุทธาวาสกายิกานังเทวนังเอตทถโหสิอายังโขพะวาสเกสุวิหารติกับปิละวัตถุสมิมหาวันเนมหาตาภิคุสังเขนัสติมปัจจเมตเตหิพิคุสเตหิสเปเหวาอาหันเตหิตัสหิจะโลกัาตุหิเตวตาเยปุเยนะสันดิปติตาหุนติพระควันตังทัศนายะพิคุสังคัญจะยันุนัมายมปิเยนะภระว่าเตนุปัสสังกมยามะอุปัสสังกมิตวาพระกวาโตสันติเกปเจกคาถาภาษยามติ อัตโขตาเทวตาเสยทาปินามัพดาวาปุริโสสัมมัญชิตตังวาปะหังภาษาเลยยะภาษาลีตังวาปะหังสัมมิเชยยะเทวเมวสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตระหิตาภะขวะโตปุตละโตปตุระหังสุอัถโขตาเทวตาภะขวันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภะขวะโตสันติเกอิมังกาถังอภาสสิมหาสมโย ปวันนาสมิงเทวกายาสมกตาอาคัดมหามังธรรมสัมบยางทักกิตาเยวะอัปปาราชิตาสังคันติอัทโขอัปปาราเทวตาปะขวัโตสันติเกอิมังคถังอภาสิเตตระพิกวะสมะธังสุจิตังอัตโนอุชุกะมังสุตระทิวะเนตานิคะเหตวาอินทริยานิละคันติปันทิตาติอทโขอปาราเทวตาภะวโตสันติเกอีมังคถังอภัสิเจตวาหีลังเจตวาปลีคังอินทะ ขีลังโอหัจจะมะเมชาเตจัลันติสุทธาวิมลาจักขุมมปาสุทันตาสุสุนาคาติอัตโคอปาราเทวตาปะขวะโตสันติเกอิมังคทังอภาสิเยเกจิพุทธังสารนังคตาเสนเตคามิสันติอปัยะปูมิงปะหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริโปเลสันติติอัตโขปะะวาภิขุอามันเตสิเยปุเยนะภิขเวทะทัสัสุโลกะทาตูสุเทวตาสันนิปติตาหุนติสัทาคตังทศนายะภิิขุสังคัญจะ เยปิเตพิกเวอเหตุส่งอติตับัตนมัททานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิปะควันตานางเอตปรมายวะเทวตาสันนิปติตาเหตุสงเสยยทาปิมยหังเอตระหิอเจกิสามิพิกเวเทวกายานางนามานิเสยยทาปิมยหังเอตระหิเยปิเตพิกเวพระวิสันติอนาคตมัททานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิปะควันตานางเอตปรมายวะเทวตาสันนิปติตาพระวิสันติ เสยยะทัปปิมยหังเอตระหิอจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตายิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทศสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาฏะสาธุกังมนัสิกโลทะปาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตริภิกขุภคะวะโตปจัตโสสงภคะวะเอตตะโวจักสิโลกมะณุกัสฉามิยะทัปปุมาตัสสิตา เยสิตาคิลิคขพลังปะหิตตาสมาหิตตาปุถุสีหาวสันลีนาโลมหังสาภิสัมปุโนโอทาจามนาสาสุทธาวิปัสสนาวิลาปิโยปัญจสเตยัตวาวันีกปิลาวัฒเวตโตอัมตายิัทถาสาวกสัสนีละเตเทวกายาปิกันตาเตวิชานาทปิกะวเยจะอัตาปะมกะลงสุตวาพุทธสัสนังเตสัมปุปาตุลาหุยานังอมนุสานันทสนังอเิเกสตมัทขุงทิสาสปา สหัสส,ส, balls, ส, mm. ส,สังอัตสัตตลิงสตังเอเกสหัสานังอมนุสานะมัตตขุงอเปเกนันตมัตตขุงที่สาสปาพุตตาอหุงจันจะสพังอภิญยยะวะวะกิตวานะจักขุมมาตโตอัมัิตายสถาสาวเกศสนาเนะเตเทวกายะปิกันตาเตวิชานะทะปิขาวะเยวหังกิตายิสามิกิราหิอนุปุพโสสตัสสหัสสาวะขาปุมะกะปิลวัตวานิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนโมธรรมะบิกามูปิคูนังสมิติงวนง จ,จะสหสัสยาหิมาวตายาขานันตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสีโนโมทามนาอภิกามุงพิกุณังสมิติงวนังสาธาคิลาติสหัสยาย์ขานันนั่นยาขานันตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสีโนโมทามนาอภิกามุงพิกุณังสมิติงวนัง อิเตเตโสลัสสหัสสัยขนานันตะวันน in ิโนอิทิมันโตชุติมัโตวันนวันโตยัสสินโนโมทัมานาอภิกามุงิกุนังสมิติงวันนางเวสามิตาปัญจสตายขนานันตะวันนิโนอิทิมัโตชุติมัโตวันนวันโตยัสสินโนโมทัมานาปภิกามุปิกุนังสมิติงวันนงกุมพิโรราชาคัชิโกเวปุรัสสนิเวสนังปิญโยนังสตาสหัสสังยขนานังปะอิลุปัสติกุมพิโรราชาคัชิโกโสปะคาสมิติงวันนางบุรีมา ปุริมันจะที่สังราชาทัตตะโถปัสสสติคันทพานังอธิปะอธิปฏิมหาราชายสัสิโสปุตตปิตัสภะโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัชินโมทัมนาอภิกรมูปิกุณังสัมมิติงวันนางทักขินจะที่สังราชาวิลูหะโหตป <favorite> ัสสสติกุมธานางอธิปติมหาราชายสัสิโสปุตตปิตัสภะโวอินทนามามหาพลาอิทิ อิทิมันโตชุติมันโตว,วันนะว,วันโตยัสสติโนโมทามานาอภิกรมุงภิกุนังสมิติงวันนาง <c oughs> ปชิปมันจัติสั่งราชาวิรูปโขปัสสสตินาคานังอธิปติมหาราชยัสสิโสพุตตปิตัสภะววอินทนามามาหลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสติโนโมทามนาอภิกรรมุงภิกุนังสมิติงวันานาง อุตตะลังจะที่สั่งราชากุเวโลตปัสสาสติยขานาังอธิปติมหาราชายัสสิโสพุตตปิตตสปะหะโวอินทนามะมพลาอิทิมโตชุติมโตว,วันนวันโตยัสสิโนโมรรม,มานาอภิกรมุปปิกุนังสัมมิตติงวานางังปุริมาทิสั่งทตาลัทโธทักกินเนนะวิลูหะหโกปชิเมนะวิลูปะโขกุเวโลอุตตะลังที่สั่งจัตตาโลโตมหาราชาสัมมันตาจาตุโลทิฐาทัธนัมมนาอัตถังสุวะเนกปิละวัทเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจะนิกาสธามายากุเตนทุเวเตนทุวิปุจวิปุโตสหะจันทโนกามเสถโจกินุมันทุนิมันทุจักปะนาโทโอปามโยจักเทวสุโตจะมาตาลิจิตัะเสโนจักคันทพโพนโลราชาชนโนสโพอาคูปัญจัสิโขเจวะติมพะลูสุริยวัชสาเอเตจันเดจักราชาโนคันทพาสหะราชุภิโมทมนาปิกามุงพิกูนังสมิติงวันัง อาทคูนาภาษานาคาเวสาลาสาหัตจักกากัมพารตาลาอาคูปายาคาสาหยาติพิยามุตนาตาลาถาจะอาคูนาคายสาสิโนโเอราวันโนมหานโคโสปคาสมิติงวันังเยนะคะราเชสหสาหลนติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายาัสาเตวะณมะชะปตาติตตาสุปนาอิติเตสนมังอภยันตานะคะราชา <c oughs> ราชานะมาสิสุปันนโตเขมามากสิปุทโธสันนะหาหิวาจาหิอุปะวะหายนตานาคาสุปันนาสารณะนะมักคังสุพุทังทิตาวชิละหะเจนะสม,มุทงังอสุลาสิตาพาตาโลวาสะวเสเต,เต,เตอ,อิทิมโตยจสสีโนกาลัคัญชามหาปิสมาอสุลาทานเวคาสาเวจปจิติสุจิติจะปะหารโทนามุจีสห สัตัญจะพระลิพุตนานังสเพเวโรจนามกกาสันในหิตวาพระลิ่งเสนังลาหุพัทมุปาคามุงสัมมโยธานิพัฒนเตปิกุนังสมิติมานังอาโปจะเทวาปทวีจะเทโชวายโยตถาคมุงวัุณาวัลุนา,า,นา,า,นาเทวโสมโมจะยัสสาสหะเมตาการุณากายิกาอาโคเทวายัสสิโนทัศเ,เตเตสะทากายาสเปนอนตวานิโนอิทิมโตสุติมนโตว,วันนวันโตยัสสินโนโมทาัมานาอภิกรมูภิกุนัง สัมมิติงวนางเมทูจะเทวาสหะลีจะอาสะมาจะทุเวยมาจันทส,สูปนิสาเทวาจันทาม,มาคูปุรักิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยามาคูปุรักิตาณขตานิปุรักิตวาอาคูาาคมันทวะลาหากาวาสุนังวาสโวเศโศสโกปาคัปุรินทะโททเสเตสัทธากายาสปินาน,นตวันิโนอิทิมัโตชุติมัโตว,วันน,ะนวาวันโตยาสศีโนโมทัมมานาอภิกรรมปิกูนังสัมมิติงวะนางอาถาคูสหะภูเทวาชาลามคิสิขาลิวะ อริทกาจโรชาจะอุม,มาปุพานิภาสิโนวัลุนาสหธรรมจะอจุตาจัอเนชากาสุรลยะรุกิลาอาคู อาคูวาสวาเนสินโนทัเสเจสัทถากยาสเปนานตวันนิโนอิทิมัโตชุติมัโตวันนาวันโตยาสสินโนโมทัมนาอภิกรมุภิคุณังสมิติงวันังสัมมนามหสัมมนามนุษสัมมนุสุตมาธิตาปทูศิกาอาคูอาคูมโนปถูสิกาอธาคูหัลโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปะลขามหาปะลขาอาคูเทวายาสสินโนทัเสเจสัทถากยาสเปนานตวันนิโนอิทิมัโตชุติมัโตวันนาวันโตยาสสินโนโมทัมนาอภิกรมุภิคุณังสมิติงวันัง สุกาการุมมหาอรุณาอาคูเวคันษาสาหาโอทาตาคะยยาหาปาม,มุขาอาคูเทว,วาวิจักขนาสทามัตตาหาลักชามิสกาจะยสัสสิโนะนะยังอาคาปัชุนโนโยทิสาอภิวัสติทเสเตสถากายาสเพนานาตนัตตะวันนิโนอิทิมนโตชุติมโตว,วันนาวานัววานโตยสัสสิโนมธา,า,า,ามนาอภิกรรมุภิกุนังสัมมิติงวานานันนงสัมมิติงวัน,นังเขมิตาสุติ ตุสิตายามากัตกาจยายัสสิโนสัมพิตกาลามาเศถะโชตินามาจะารสวานิมานารติโนอาคูอัฐาคุบาลนิมิตาทัาเ te, ถสถะทัเสเตทัสทากายาสเปนนัน,นตวัน,นิโนอิทิมันโตชุติมโตวัน,นวันโตยัสสิโนมธัมมนาอภิกรรมูภิกุณังสมลิติวันัง สัตเเตเทวานิกายาสเพนานตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยสติสาสหะปาวุฒาชาติมักขีลังโอคตินนามาสวังตะเขโมคาตาลังนาคังจันทังวะอสิตาติจังสุพมมาปะลัมมัตโตจะปุตตาอิธิมาโตสหะสันนังกุมาโลติโสจะโสปาคาเซมิติงวันนงสหัสพมมโลกานังมหาพมมาพิจิตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสท้าเศรษอิสระอาคูปาเจกะวาสวัตติโนเตสันจับมชโตอาคา อาลิโตปรลิวาลิโตเตจสัสเพอภิอภิเกนเตสินเทเทเวสพัมมะเกมาละเสนาอภิกรมิปัรสปัสสะกันนะหัสสะมันธิยังเอตักันนะหัตถะปันท,ะทะัถะลาเคนะพัทธมุตุทุโวสัมมตาปรลิวาเลทะมาโวมุนจิทะโกจินางอิติตถะ,ะมาหาเสนกันนะหเสนังอเปสยิปานินาตะละมาหาจะ ตลาังกตวานะเปลระวังยัถาปาวุสโกเมโคลธนยันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวติสังกุโทอัสยวงศสตันจัตสพังอภิายะวาวกิตวานะตะคุมาตะโตอมันตยิสถาสาวเกสสสเนลเตมาลสศีนาปิกันตาเตวิชานาถพิขาวเตจจจัตตาปามักะลุงสุตวะพุทธศาสนังวีตะลาเกหิปการมุงเนสังโลมันปีอัญชยุงจะเพวิชิตสังฆามาพยัติตาจัสสิโนโมทันติสหปูเตหิสาวกเตชะเนสุตตาติ บทสวดจุลชัยยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารลตนะตยะธรรมิกาเตชะประสิทธิประสิเทวานารายะประเมสุลาสิทธิพมมาจะอินทาจะจะตุโลกาคัมพีลักขกาสมุธาภูตงคังคาจะสพมะชัยยะประสิทธิพระวันตุเตชัยยะชัยยะทันิทันีิอุทัตทีอุทัตทีนาทีนาทีชัยยะชัยยะขะคนละตนละนิสัยนิไรใสเสนะ เมลุราชพนชีชยชยคัมพีระสมพีนาเคนทะนาคีปีศาจปุตการีชยชยชุนิมิตาโลคีชยชยสิงคีสุธาทานะมุขชาชยชยวรุณนะมุขสาตาชยชยจำปาทินาคกุละคันโกชยชยคัชคนณตุรงสุกะระพุชงติหะพยัคฆะทีปาชยชยวรุลนะมุ ขยาตาชิตตะชิตะเสนนาลีปุณะสุทธินาดีชยชยะสุขาสุขาชีวีชยชยะทนีตะเลสทาสุชยะชยชยะนีสานตินสทาชยชยะมังกราลัญยาพระวเคชยชยะวิรุณนักเขชยะชยะลักขเสสุระพุชเตชาชยะชยะธรรมเณรทักขนาชยะชยะ ราชาธิราัชชัยชย,ชย,ชย,ชยะชยะปัทวิงสัพพังชยะชยะอรหันตาปาปเจกะพุทธะสาวังชยะชยะมเหสุโลหะโลฮลินทะเทวาชยะชยะชยะพมาสุลโคชยะชยะนาโควิลุหะโควิลุปะโกจันทิมาลวิอินโทจะเทเวณะเตโยจะก,กุเวโล ο. วะลุโนปิจะอคิวะโย ο. จะปาชุนโโหกุมาโลทัตตัตธโกอัจฉารสะมหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทโยอิสิโนสาวกาสพภาชยะราโมพระวันตุเตชยะธโมจะสังโคจะทัสะปาโลจะชยกังเอเตนะชยะเตชนะชยะโสติพระวันตุเตเอเตนะพุทธเตชนะโหตุเตชยยะมังคลัง ชยโยปิพ um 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 ุทธะสิร um um ิมาโตอยังมลสะจัปปาปิมาโตปราชโยโอโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยัตถาปมะคนามหิสิโนชยโยปิพุทธะสิริมาโตะอยังมลสะจัปปาปิมาโตปราชโยโอโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยัตถาอินทคนามหิสิโนชยโยปิพุทธะสิริมโตะอยางมลสะจัปปาปิมาโตจปราชยโย ุอโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาเชยตตธาเทวคนาเมเหสีโนชายโยปิพุทธสสิลิมาโตอายังมลสจาปาปิมาโตปราชโยโอโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตตธาสุปนัคนาเมเหสีโนชายโยปิพุทธสสิลิมาโตอายังมลสจาปาปิมาโตปราชโยโอโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยะตานาคคนาเมเหสีโนชายโยปิพุทธส สิลิมโตอยังมารสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเต ปโมทิตาชยตาธาสพพมะคนาเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลรสกายนันนทิวัตโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตาปนังเกศิเสปฐวีโปคเลอภิเสกเเสปัปุทานังอาคับปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปะปังสุหุติตังสุขโนสุมมหุโตจาสุยทังพมจริสุปะทกกินังกายกรรมมังวาจกรรมมังปะทกกินังปัทกีินังมโนกรรมบังปณิติเต กทกินาปทักกินานิกตวานารพันตเถปัทกินเนเตอัะลัทธาสุขิตาวิลุนหาพุทธศาสนีอโลคาสุขิตาโหทะสหสพัพเพหิยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวาอสมิงทานอธิคตาทีคายุกาสธา,าโหตุสุขิตาโหตุสัพพทาลักขันตุสัพพะสัตตานังลักขันตุชินะศาสนังยากาจิ ปัตนาเตสังสัพเพปุเรตุมโนระถายุตตะกาเลตะวัสันตุวัสังวัสาวลาหากาโลคาจุป,ปัตวาเตสังนิวาเรนตุจัสัพพทากายาสุขังจิตตะสุขังอรหันตุยะถาละหัง บทสวดธรรมะนิยามะสุตังเอวามสุตังเอกังสมายังพระควาสาวัติยังวิหารติเจตวเนอนากะปินทิกสะอาลามตตาลาโคพระควาพิคูอามันเตสิพิคาวติพระทันเตติเตพิคูพระควาโตปัจจโสสงพระควาเอตะทัโจอุปาทาวาพิคเวตถาคตานังอุปอนุปาทาวาตถาคตานังติตาวสาตุธรรมะทิตตาธรรมะนิยามตาสัพเพสังขละนิจติ ยังตถาคตโอภิสัมพุชติอภิสัมเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสัมเมตวาอาติคติเเสติปัญญาเปติปัญทะเปติวิวรลติวิภชติอุตานีกโลนติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกเวตถาคตาังอนุปาทาวาตถาคตานังติตาวะสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุคติ ตัถาคตโตอภิสัมพุชติอภิสัมเิอภิสัมพุชิตวาอภิสัมเตวาอทิคติเทเสติปัญญาเปติปัญธาเปติวิวาลติวิภัชติอุตานิกาลติจเพสังคาราทุคติอุปาทาวาพิกเวตถาคตานางอนุปาทาวาตถาคตานางทิตาวะสาธุธรรมตทิตตาธรรมนิยามตาจเพธมานตตาติตังถาคตโตอภิสัมพุชติอภิสัมเ თ ติอภิสัมพุชิตาวาอภิสัมเมตาวาอาธิคติเทเสติบัญญเปเตติบัน t h เปติปตวิวาลติวิปชติอุตานีกโลนติจเพธมาอนัตตาติอ,ทอิทะมะโวจะภะคะวาอตามนาเตพิขูอภิขูภะคะวโตภาสิตังอภินันทุนติบทสวดพัทเทกัลตตะาถาอตีตังนานาวาคะเมยะนัปติกังเข อนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทัตตีตัมปะหีนันตังอัปปตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุป,ปันนันจะโยธรรมังตถาตถวิปัสติอสังหีลังอสงคุป,ปังตังวิทามนุภาลูหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนเงนคอนแคน เขาควรพออพูนอาการเช่นนั้นไว้อเทวะกิจจะมาตับังโกชัญญามาลานนางสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทําวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะฮิโนสังขรันเตนะมะหมหาเสเนนะมัจุนาเพราะการผัดเพียนต่อบมัจุลาซึ่งเมเสเนนามากย่อมไม่มีสําหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหระตมะตันทิตังตังเวัาเทกะรัต โตติสันโตอธิคเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกิดการทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงลาตีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมะสังเวคาปจจะเวคคณะสัพเพสังขาราอนิจจสัพเพสังขาราทุกขาสัพเพสมานตาอัฐุวังชีวิตังทุวังมรณะงอวสังมายามลิตตพัง มาลานะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตังเมอนิยตังมาลานังเมนิยตังวัตตะอยังไโย ο, อาจิลังอเปตะวิญ,ญญาโนสุโธอาทิเศสติปัทวิงกระดิ่งขลังอีวะนินถังอนิจจวัตสังขาราอุปัฏวยธรรม,มิโนอุปชิตวานิลุชันติเตสังวุปสมโมสุโขสัเพสตามะลันติจะมะลิงสุจะมลิสาเลตัทา ตาเทวหังมาริสามิยัปนติเมเอทะสังสซโยสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามประธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามประธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนความตายเป็นของยั่งยืนอันเราจะพึงตายเป็นแท้ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่ที่สุดรอบชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงความตายของเราเป็นของเที่ยงควรที่จะสังเวชร่างกายนี้มีได้ตั้งอยู่นานขั้นปราศจากวิญญาณอันเขาทิ้งเสียแล้วจากนอนทับซึ่งแผ่นดินประดุดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนหาประโยชน์มีได้สังคัญทั้งหลายไม่เที่ยงหนอมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา การเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปความเข้าไปสงบสังขารทั้งรัง,งับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกําลังตายอยู่ที่ตายแล้วและกําลังจะตายเราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกันความงสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแจ่เราเลยบสวดเมตตาอย่างกินจิอย่างกินจิกุสลังกัมมังสเปหิพระเตหิกระตังบุญยงโนอนุโมทันตุ สุนันตตผลโตเยเทวาอสมิงทานีอธิคตาธิคายุกาสัทธาโหตุสุขิตาโหตุทุขาปมุญจตุมาตาปิตาสุขิตาโหตุทุขาปมุญจตุสเพยาติกาสุขิตาโหตุทุขาปมุญจตุสเพอาติกาสุขิตาโหตุทุขาปมุญจตุสเพปิสาสเพยะขาสเพเปตาสุขิตาโหตุทุขาปมุญจตุสเพอาจาริยุปัชยะสุขิตาโหตุทุขาปมุญจตุ สัพเพนักตาสุกิตาหอนตุทุกขะปัมมุญันตุสัพเพเทวาสุกิตาหอนตุทุกขะปัมมุญันตุสัพเพสามาตินังสัมมิฉันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่อทวดนะโมพุทธิสโตอคันติมยะอิติปะคะวานะโมพุทธิสโตอคันติมยะอิติปะคะวานะโมพุทธิสโตอคันติมยะอิติปะคะวา ปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหาระวาสินีปุทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงต่หิงตาธรรมัทธเนนันปภาวันตุปุชิตาสดิงกันลนเตถาวิหารมันทะเลเทราัมชานวกกาจพิกาวตสาลามิกาธนาปฏิอุปัสการามาตะเทสามินิามาจะอิสลา สัปานะผุ้ตาสุขิตาพวันตุเตชลาผู้ชายเยปิจะอันทัสัมภวาสังเสทชาตาอัถโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปติจเตสเพปิทุกขสะกโลตุสังขยังจตุติลังสตังธมโมธรรมัจลาจปุลาสังโคโหตุสัมมะโควะอัธยะจะหิตายะจะอัมเหละคันตุสัทธมโอสเพปิธรรมัจริโนบุติงสัมปาภุญญยมะสัมเมอาลียะปะเปจิเตปัสสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนา สัมมาทังไปเวชันโตกาเลติโวปวัสสตุวุธิภาวายะสตานังสมิตังเมตุเมธนิงมาตาปิตาจะอัตระชังนิจังละขันตุปุตตะการเอวังธรรมเมนะราชาโนประชังละขันตุสัพพทาเทวตาอุโยชนคาถาทุขขปปตตาจะนิดทุขขาพยาปตตาะนิดพยาโสกปัตตาะนิดโสกาหุตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมหิสัมปทังบุญญาสัมปัทังสเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ตาญังทันตุสัทยะสีลังรักันตุสัพพทาภาวนาพิลาตาโหตุขชนตุเทวตาคตาสุมังคลลคถาโหตุสัพังสุมังคลังรักันตุสัพพเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสติทหุนตุนิลันตลังโหตุสพังสุมังคลังรักันตุสัพพเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสวิทหุนตุนิลันตลังโหตุสัพังสุมังคลังรักันตุสัพพเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสวิทหุนตุนิลันตลัง Sampai putar pada peta pecahkan nanti yang parang arah hantar nanti ada yang akan bertambah sepasuh. Sampai putar pada peta pecahkan nanti yang parang arah hantar nanti ada yang akan bertambah sepasuh. ตัเปพุทธาปราปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันตะเจเจระคัมพุทธมิสปัสโซตัพเปพุทธาปราปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันตะเจเจระคัมพุทธมิสปัสโซตัเปพุทธาปราปตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันตะเจเจระคัมพุทธมิสปัสโซตัพเปพุทธาปราปตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันตะเจเจระคัมพุทธมิสปัสโซตัพเปพุทธาปราปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันตะเจเจระคัมพุทธ สัพเพพุทธาปราปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเจเจละคัมภีมิสัพพโซสัพเพพุทธาปราปตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเจเจระคัมภีรมิสัพพโซ ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระบุทธมนนี้ข้าพเจ้าขอน้อมก้าวอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบระลมราชินีนาถพระบระลมราชาชนนีพันปีหลวงผู้สเสด็จสู่สวรรค์คาได้ขออันนี้สงแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพะสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แข้วคาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยาก,ยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคําสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดํารงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกครั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกนนุศลนี้โปรดประสิทธิประสาทพรน,นอมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมูลเลศได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและลิทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเถิด